Isuzu D-Max Cab All New Blue Power 1.9 LDA Speed แล้วก็เป็นตัว X Series คันนี้นะคะผ่อนอยู่เพียงแค่เดือนละ 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเนยที่ตี๋รถสวยรถยนต์มือสองกันเช่นเคยค่ะ นี่เลยค่ะ รถสวยๆเข้าใหม่อีกแล้วนะคะ ตัวนี้อยู่ข้างเนยเลยคันนี้ค่ะ เป็นตัว Isuzu D-Max Cab นะคะ 1.9 LDA เป็นตัว X Series Speed ตัวนี้สวยเลย ด้านหน้าตัวรถนะคะบอกเลยว่าใหม่ล่าสุดตัวนี้ปี 21 แล้วก็เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 41,000 กิโลเท่านั้น รถลำดับเดียวค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของตัว X Series คันนี้กันเลยค่ะ ด้านหน้าตัวรถนะคะของเขาก็จะให้มาเป็นในส่วนของตัวโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ Daylight Daytime Running Light นะคะ มีครบค่ะ ตัดหมอกคู่หน้า รวมไปถึงไฟเลี้ยวให้มาครบค่ะตัวนี้ จะเห็นได้เลยค่ะว่าตัวชุดแต่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็นดำตัดแดงนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวสเกิร์ตแต่งมาให้รอบคันเลย เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกค่ะเป็นตัว Speed X Series นะคะ ชุดแต่งจะเป็นชุดแต่งเดิมโรงงานนะคะ ทุกคนบอกเลย ของเดิมของแท้โรงงานแล้วก็มีมาตรฐานดีเลยค่ะ ตัวนี้มีสติกเกอร์ลวดลายต่างๆ ติดมาครบนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวรุ่นพิเศษของ D-Max ก็คือ X Series นั่นเองนะ ชุดแต่งแท้ๆเดิมๆ ตัวนี้ไม่เหมือนใครเลยนะคะ เรามาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถนี่เลยตัวนี้มาพร้อมกับแม็กและยางใหม่นะ สวยมากเพราะว่าตัวแม็กเนี่ยเข้ากับตัวรถเป็นอย่างดีเลยนะคะ เป็นแม็กแต่งขอบ 18 สวยๆนี่เห็นไหมดูตัวลายก็จะเป็นดำตัดแดงนะ ให้มาครบเลยนะคะ เป็นตรีมเดียวกันแบบนี้สวยค่ะ สวยจริงๆสเกิร์ตรอบคันแล้วก็นี่ด้านข้างแอบมีโลโก้ X Series นะคะ ติดอยู่แบบนี้นะ ของแท้เดิมโรงงานทุกจุดเลยนะคะ บอกเลยตัวนี้ไฟเลี้ยวแบบ LED มีให้นะคะ ตัวนี้ด้านข้างขาวสวยเนียนเชียวนะ ไม่มีตำหนิเลยตัวนี้สีเดิมโรงงานนะคะ ทุกจุดเลยนะขาวๆแบบนี้ใครที่ชอบนะคะเนยบอกเลยน่าใช้มากเพราะว่าชุดแต่งด้วยอะไรด้วยหลาย ๆ อย่างนะคะ สวยเลยสำหรับ X Series คันนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อที่ด้านหลังตัวรถนะคะสำหรับตัว Isuzu D-Max X Series คันนี้ เห็นไหมลวดลายตกแต่งสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ตรงรุ่นนะคะ สวยๆ รวมไปถึงกันชนหลังนี่ เห็นไหมก็จะติดแบบเหมือนลายสติกเกอร์ Kevlar ให้นะคะ ตัดแดงแบบนี้เลยสวยมาก ไฟเลี้ยวดีไซน์แบบใหม่นะคะ ไฟถอยโคมไฟต่างๆ สวยเลย เดี๋ยวเรานะคะไปชมในส่วนของเครื่องยนต์ แล้วก็โครงสร้างตัวรถนะคะ ด้านหน้ากันค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัว Isuzu D-Max X Series คันนี้นะ บอกเลยว่าใหม่กริบไม่มีตำหนิ ไม่มีร่องรอยเลยนะคะ ดูได้เลย Color Mark Make Art ทุกอย่างเดิมด้วย แล้วก็ตัวนี้จะบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะคะ ประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ DDI แบบนี้เลยนะคะ ฝาน้ำเงินสวยๆเลย แล้วก็โครงสร้างดูได้ค่ะ น็อตยึดต่างๆ เดิมทุกจุดนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าออกรถไปแล้วไปเช็คเจอนะว่าออกรถที่ตี๋รถสวยเนี่ยไปเช็คว่ามีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไหมไม่แท้นะคะ เอามาคืนได้เลย เพราะว่าเราระบุในสัญญาซื้อขายชัดเจนค่ะนะคะ สามารถไปเช็คได้นะ ถ้ามีระบุมาปุ๊บ ยินดีค่ะ คืนเงินให้ 100%ตรงนี้ไม่ต้องเป็นกังวล ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกย้อมแมวเลย และที่สำคัญหลังการขายนะคะ ดูแลเป็นพิเศษค่ะ รับประกันเข้าศูนย์ให้ 2 ปีหรือ 20,000 กิโล ก็สามารถซ่อมศูนย์อีซูซุได้ทั่วประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ เกียร์ เบรก และกล่อง ECU นะคะ ซ่อมฟรีแบบยาวๆไปเลย ไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะ ภายในตัวรถบ้างสำหรับ Isuzu D-Max Cab X Series Speed คันนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ เนยก็เข้ามาอยู่ด้านในตัวรถของ Isuzu D-Max Cab X Series คันนี้ค่ะทุกคนบอกเลยว่าข้างในสวยมาก รถปีใหม่ปี 21 แล้วก็ข้างในคือสภาพกริบเลยค่ะทุกคน อย่างที่บอกตัวนี้เป็น X Series ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งทั้งภายนอกภายในเขาก็จะเป็นของเดิมโรงงาน ซึ่งก็จะให้มาเป็นสีดำตัดแดงนะคะ รวมไปถึงนี่เลยตัวเบาะต่างๆ เห็นไหมก็จะเป็นดำแดงแบบนี้ตกแต่งมาสวยงามค่ะ เป็นเบาะผ้าหมดเลย ด้านหน้าตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะคะ แผงประตูข้างนะคะ ทุกอย่างก็คือจะมีตัดดำแดงแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของ X Series เกือบทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ ส่วนพวงมาลัยก็จะให้มาแบบ 3 ก้านนะคะ โลโก้เห็นไหม Isuzu ก็ยังเป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้มีฟังก์ชันค่ะบลูทูธรับสายวางสายได้ค่ะ ตัวนี้ปรับเสียงเพิ่มเสียงก็สามารถใช้งานได้จากสามารถปรับจากพวงมาลัยได้นะคะ ก็อำนวยความสะดวกได้แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆเนาะก็ไม่ต้องละทิ้งสายตาไปจาก บนท้องถนนนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นเครื่องเสียงค่ะ มีหน้าจอมาให้ DVD ค่ะทัชสกรีน ใหม่จนแบบที่เห็นเป็นแบบอย่างนี้นี่ไม่ใช่จอเป็นรอยนะทุกคน คือพลาสติกมันยังไม่ได้แกะออกนะคะ ตัวนี้เป็นซีลเดิมเลยนะคะ ยังใหม่กริบอยู่เลย แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้หมดค่ะนะบลูทูธต่างๆ AUX USB นี่เชื่อมต่อได้หมด ช่องเสียบไฟ power outlet มีให้ครบ นี่เห็นไหมครบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบแอร์ก็จะเป็นแบบหมุนนะคะ อย่างนี้ก็สามารถปรับได้เนาะ ตัวเกียร์ค่ะขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ ภายในใหม่มาก แล้วก็ ด้านบนหลังคานะคะ ตัวนี้จะให้มาเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เพดานด้านบนก็จะเป็นสีดำทั้งหมด ไม่มีร่องรอย ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ตัวนี้สวยจริง แล้วก็แคปด้านหลังกว้าง นั่งสบายๆนะคะ ไม่ว่าจะมีเด็กเล็ก หรือจะมีผู้สูงอายุเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยเนาะ ก็ขึ้นลงง่ายนะคะ นั่งสบายๆ ไม่อึดอัดเลยตัวนี้ ใครที่มองหานะคะ Isuzu D-Max Cab X Series Speed สีขาวนะ มีเข้ามาแล้วปี 21 คันนี้นะคะ รีบเลยค่ะ มีคันเดียว เดี๋ยวเนยขออนุญาตไปสรุปราคาผ่อนนะคะ ด้านหน้าตัวรถเลยจ้ะ สำหรับ Isuzu D-Max Cab All New Blue Power 1.9 LDA Speed แล้วก็เป็นตัว X Series คันนี้นะคะ ราคาเนี่ยไม่แพง rate ผ่อนก็ไม่แพง ของเราผ่อนอยู่เพียงแค่เดือนละ 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะหรือโทรหาเนยได้นะคะ ที่เบอร์ 090-310-3100 นะคะ จองจัดไฟแนนซ์ฟรีตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถโทรได้ add ไลน์ได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เนยต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวมีรถสวยๆเข้าใหม่นะคะ เนยจะพามาติดตามชมกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ
ออกรถง่ายๆที่ตี๋รถสวยค่ะ